สวัสดีครับชวินยอง Channel นะครับ คลิปนี้ชวินจะมาทำเมนูแกงแคกบนะครับ กบตีชวินไปใส่รอบมานะครับเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกคั่วพริกแกงก่อนนะครับ คั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็นำกบลงไปคั่วตัวเนาะ เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะครับ ใส่กบลงไปเนาะ เมื่อกบเริ่มหัดตัวแล้วนะครับ เริ่มจะสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำลงไปนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวใส่ผักเนาะครับท่านผู้ชม เมื่อน้ำเริ่มห้อนแล้วนะครับ ใส่ผักที่สุกยางลงไปก่อนเนาะ เป็นพวกเห็ด ถั่วฝักยาว หน่อไม้ กันตูนนะครับ เห็ดก็มีเห็ดคอนเนาะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูนะครับ ผักนี่ก็หาได้ตามบ้านนะครับ ปิดฝารอผักสุกนะครับ ปรุงรสนะครับ รสดีลงไป ผงนัวนะครับ จะเป็นใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยเนาะ เพิ่มความนัวนะครับ น้ำปลานิดหน่อย หลังจากนี้ใส่ผักซุปงางลงไปนะครับจำพวกชะอม ตำลึงแล้วก็ใบผักชีนะครับผักชีฝรั่งนะครับเนาะ ผักนี่ชวินหาได้ตามในคุ้มบานนะครับ บางที ผักเครื่องเครื่องนี้อาจจะบ่ครบนะครับ มีดอกมีดอกแคด้วยเนาะ มีจักคานนี่ครับ มีบักเขืออีกเนาะหลายอย่างครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ผักชีต้นหอมซอยนะครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับเป็นเซตนะครับเดี๋ยวจัดจ้านนะครับเนาะ เป็นเซตแล้วนะครับแกงแคกบของชวินนะครับ นี่นะครับเนาะหอมๆเลยนะครับ อันนี้ผักยังบ่ครบเครื่องเลยนะครับ ขาดไปหลายอย่างเนาะชวินหาได้ตามในคุ้มบ้านชวินนะครับผักต่างๆเนาะ ส่วนหน่อไม้นี่ได้มาตอนตกจำนะครับ แล้วก็ตกจำไปเจอหน่อไม้มาเนาะก็เลยฮักมานะครับ หน่อไม้นี่ต้องต้มก่อนนะครับแล้วพอพอมันสุกยากนะครับท่านผู้ชม ส่วนผักอย่างอื่นก็ตามตีคลิปเลยนะครับ ขั้นตอนเนาะ สามารถทำตามได้นะครับ mix เอานะครับท่านผู้ชม mix and match เอาเนาะ ตามแต่สไตล์ไผมันนะครับ อันนี้ชวินหาได้ตามคุ้มบ้านแล้วก็กบนี่ใส่รอบกบมาเองนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ชวินก็บ่มีหยังที่จะหือหนักนะครับนอกจากคำขอบคุณจากใจเลยนะครับ สำหรับทุกๆคนเนาะสำหรับทุกๆเม่นนะครับ ขอบคุณนะครับเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวชวินจะไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนนะครับเม่นมาได้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ